สนามกีฬาที่อยู่ด้านหลังดิฉันในขณะนี้นะคะก็คือ CU Sport Complex ค่ะ เป็นสนามแข่งขันกีฬาที่ทางเจ้าภาพจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้ไว้เป็นอย่างดีค่ะ และนอกจากความพร้อมของสนามแข่งขันแล้วนะคะ เราก็ยังมีสิ่งของอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เมื่อเทียบกับขนาดของสนามแล้วเนี่ยดูจะเล็กน้อยมากๆเลย แต่ว่าเมื่อเทียบกับคุณค่าแล้วเนี่ยไม่ได้เล็กตามขนาดเลยนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนเข้าร่วมแข่งขันเพื่อที่จะคว้ามาครอง นั่นก็คือเหรียญรางวัลที่อยู่ในมือดิฉันนั่นเองค่ะ เป็นเหรียญรางวัลประจำการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 38 หรือว่าจามจุรีเกมนั่นเองค่ะ เหรียญรางวัลในปีนี้ถูกออกแบบโดยอิงลักษณะของความเป็นไทยจากลายกระจังที่ประดับตัวเหรียญโดยรอบ และบรรจุสัญลักษณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไว้บนด้านหน้าของเหรียญนั่นก็คือพระบรมรูปสองรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ประกอบกับหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไว้อย่างสวยงาม ส่วนด้านหลังของเหรียญรางวัลประกอบด้วยตราสัญลักษณ์การแข่งขันจามจุรีเกม และข้อความประจำการแข่งขันที่ว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือน้ำใจนักกีฬา สำหรับสายคล้องคอเป็นผ้าสีชมพู ซึ่งเป็นสีประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พิมพ์ข้อความว่ากีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 38 นอกจากเหรียญรางวัลจะเป็นเครื่องหมายของชัยชนะแล้ว เหรียญรางวัลยังเป็นของขวัญที่ทางคณะผู้ออกแบบเหรียญจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งใจบันทึกเรื่องราวและความหมายลงไปบนเหรียญด้วย
แทนที่เราจะทำเป็นเหรียญกลมเหมือนกับการแข่งขันกีฬาทั่วไปเนี่ยนะอาจารย์ก็อยากให้มีลักษณะที่มันเป็นไทย ก็คือใส่ลายเป็น ลายกระจังเข้าไปโดยรอบ แล้วก็มีองค์ประกอบบนสุดที่เป็นพระเกี้ยวซึ่งเป็นของสูง ซึ่งคนจุฬาต้องเคารพนับถือ ก็อยากจะให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยแม้จะไม่ใช่เงินทองเนี่ยแต่เป็นเหรียญรางวัลเนี่ยแต่เป็นรางวัลที่เขาเห็นแล้วเขาอยากได้ เป็นเหรียญที่เขาประทับใจ
จำนวนเหรียญรางวัลที่ผลิตกว่า 700 เหรียญนะคะได้เตรียมพร้อมสำหรับส่งมอบให้กับผู้ชนะในแต่ละรายการจากทั้งหมด 25 ชนิดกีฬาค่ะ และชุดเหรียญรางวัลนะคะที่ประกอบไปด้วยเหรียญทอง เหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง จะใช้เป็นของที่ระลึกมอบให้กับทุกสถาบันที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันค่ะ การแข่งขันกีฬาทุกชนิดไม่มีใครสามารถกำหนดชัยชนะได้ แต่ทุกวินาทีแห่งการแข่งขัน ไม่ว่ารายการจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน ทุกคนต่างต้องการที่จะคว้าเหรียญรางวัลมาเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะให้ได้
ชัยชนะยิ่งใหญ่อยู่ที่ใจของเรา จามจุรีเกม